สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจเจมอนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือพลอยหลากสีประดับด้วยทับทิมไพลินเขียวส่องบุษราคัม orange sapphire ตัวเรือนทองคำ 75% ความยาว 17 เซนติเมตรหน้ากว้าง 8 มิลลิเมตรน้ำหนักรวม 9.44 กรัมราคาเพียง 26,900 บาทครับ เม็ดแรกนะครับเป็นไพลินนะครับสีน้ำเงินอ่อนนะครับสวยงามนะครับเม็ดนี้เนื้อใสเนื้อเนียนนะครับไม่มีหมาพลอยไม่แตกนะครับ เม็ดที่2เป็นบุษราคัมนะครับเม็ดที่3เป็นไพลินเหมือนกันนะครับสีน้ำเงินสดนะครับสีคล้ายๆรอยัลบลูนะครับ เม็ดนี้นะครับเป็นทับทิมพม่านะครับตามสไตล์ทับทิมพม่านะครับสีแดงอมชมพูเล็กน้อยนะครับสีหวานๆนะครับเม็ดนี้เป็นเขียวส่องนะครับ เขียวส่องสวยนะครับไม่มืดนะครับสีสไตล์สีเขียวก้านมะลินะครับเม็ดนี้เป็นบุษราคัมนะครับส่วนเม็ดสุดท้ายนะครับเป็น orange sapphire นะครับสีแดงนะครับกัดสีส้มนะครับสวยงามดีหมดนะครับ เจียในเหมือนเพชรนะครับหน้าเหลี่ยมนะครับสวยงามดีหมดนะครับ shape พลอยสวยหมดนะครับ เส้นนี้นะครับมีแต่พลอยเนื้อแข็งนะครับเป็นพลอยที่มีมูลค่าทุกเม็ดนะครับก้นพลอยสวยงามนะครับ ชิ้นงานนะครับห่วงทุกห่วงนะครับเชื่อมต่อกันสวยหมดนะครับไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ เส้นนี้ราคาดีนะครับ 26,900 บาทเท่านั้นนะครับคิดแต่ราคาค่าทองคำนะครับทองคำปัจจุบันนะครับบาทละเกือบ 44,000 นะครับเส้นนี้ราคาเป็นแค่ 26,900 บาทเท่านั้นนะครับมากับน้ำหนักตัวเรือนนะครับ 9.44 กรัมนะครับ ชิ้นนี้มาพร้อมใบ cer นะครับขออนุญาตนะครับ cer แต่3เม็ดที่มีราคามากที่สุดนะครับ มีทับทิมนะครับเป็นของพม่านะครับ ไพลินกับบุษราคัมเป็นของประเทศไทยนะครับขนาดหน้าพลอยการเจียในนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับช่วยยืนยันได้ว่าเป็นงานพลอยแท้นะครับงานตัวเรือนทองคำนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายและเปลี่ยนคืนนะครับพี่ๆใช้งานหมดแล้วต้องการขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับเพิ่มความยาวได้นะครับ ลดความยาวได้หมดนะครับพี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับชุบใหม่ได้หมดนะครับพี่ๆไม่ชอบ yellow gold นะครับชุบ white gold ได้นะครับไม่มีปัญหาครับ มัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยจ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับสามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ มอนะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งนะครับ ถึงมือแน่นอน100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสร้อยข้อมือพลอยเนื้อแข็งนะครับสวยๆราคาเบาๆชิ้นนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ